ผมกลับมาแล้วนะครับบิว เฮ้ย นี่หน้าคุณไปโดนอะไรมา
เบ ลูกต้องไม่เชื่อแน่เลย เพราะเมียของลูกอะตกบันไดลงมา แม่เห็นนะแม่ยังตกใจแทบแย่เลย จริงไหมจ๊ะบิว จริงไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ แต่ฉันไม่เป็นอะไรมากหรอกค่ะเบ
งั้นผมว่าคุณไปพักผ่อนก่อนดีไหมครับ เดี๋ยวผมพาไป บิวครับ เดี๋ยวคุณพักผ่อนก่อนนะครับ
ค่ะ
คุณก็พักผ่อนไปนะครับ เดี๋ยวงานบ้านผมจัดการให้เอง
ค่ะ
ระวังปากแกให้ดีเถอะ ถ้าไม่งั้นน่ะ ฉันจะเผยความลับ ของแกน่ะให้ลูกฉันรู้
บิวครับ เดี๋ยวผมต้องไปทำงานก่อนนะ
แม่ วันนี้คุณไม่ไปทำงานไม่ได้หรอคะ
เอ้าทำไมล่ะ
ก็
เอาน่า เดี๋ยวผมก็กลับมาแล้ว งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะ
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะลูก เดี๋ยวพ่อกับแม่เนี่ยจะเป็นคนดูแลบิวเอง
ขอบคุณนะครับพ่อ เจอกันตอนเย็นนะบิว บ๊ายบาย
ค่ะ
นี่ เธอรีบเอามือออกจากสามีฉันซะ ฉันว่าเธอรีบกลับไปทำงานที่เหลือซะ
แต่ฉันทำเสร็จหมดแล้วนะคะ แล้วอีกอย่างอ่ะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย คุณพ่อต่างหากอ่ะ ที่เป็นคนมายุ่งกับฉัน
นี่เธออย่ามาพูดจาโกหกแบบนี้นะ ฉันนี่ยังไม่ได้ทำอะไรเธอเลยอ่ะเมื่อกี้
ไหนเธอบอกว่าทำเสร็จหมดแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน มาสิ
โอ๊ย
เธอดูนี่สิ
คุณแม่
งานยังเหลือตั้งเยอะแยะรีบทำซะ
นั่งอยู่ตรงนี้นะเด็กดี
นี่ตาแก่ ฉันน่ะไม่อยากให้นางผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่นี่อีกแล้ว แกดูนี่สิว่าฉันเจออะไรมา นางผู้หญิงคนนั้นน่ะอยากจะท้องกับลูกเราใจจะขาด
เดี๋ยวฉันเนี่ยจะทำให้ยายผู้หญิงคนนั้นออกไปจากบ้านของเรา แต่เธอต้องช่วยฉัน
งั้นก็บอกฉันมาเลย
เฮ้ย ลืมกระเป๋าเอกสารนี่หว่า
บิวบิวเธออยู่ไหนมาช่วยฉันยกของหน่อยสิ บิว
แม่ระวังค่ะของมันหนักเดี๋ยวหนูถือให้นะคะแม่จะให้หนูไว้ที่ไหนคะ แม่คะแม่จะทำอะไรอะคะ แม่ แม่คะไม่นะแม่แม่ปล่อยหนูไปเถอะนะคะแม่ แม่เปิดประตูนะคะแม่ โอ๊ย แม่
แม่ครับ นี่มันอะไรกันเนี่ย
เบทำไมวันนี้ลูกกลับเร็วจัง
แล้วนี่มันกลิ่นอะไรครับเนี่ย
เออ
<laughs> ยายแก ในที่สุด ฉันก็กำจัดมันเสียได้สักที <laughs> เฮ้ย
พ่อนี่มันอะไรกันอะแล้วจัดการใครสำเร็จเนี่ยมันหมายความว่าอะไรอะ
เบ ไม่ต้องห่วงหรอกนะไม่มีอะไรหรอกจ้า
แม่ แล้วบิวอยู่ไหนอะ บิว บิว นี่คุณอยู่ที่ไหนอะ แม่ ส่งกุญแจมาให้ผมเดี๋ยวนี้
ไม่นะ เบที่พ่อกับแม่ทำไปน่ะก็เพราะลูกนะ
บิว บิว บิวนี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ บิว
ตาแก่ ฉันว่าเรารีบไปกันเถอะก่อนที่ลูกมันจะมาถามอะไรจากเราว่าเราทำอะไรผู้หญิงคนนั้นบ้างไป โอ๊ย
ยายแก แกลุกขึ้นมาคุยกับฉันสิ ยายแก แกอย่านิ่ง ลุกขึ้นมา มาคุยกับฉัน ยายแก
บิว ผมดีใจจังเลยที่คุณฟื้นขึ้นมา ผมคิดว่า คุณจะไม่ฟื้นขึ้นมาอีกแล้วนะ แล้วทำไมคุณไม่บอกว่าพ่อแม่ผมทำร้ายคุณล่ะ
ที่ฉันบอกคุณไม่ได้ก็เพราะว่า พ่อแม่ของคุณรู้บางอย่างจากฉัน บางอย่างที่ฉันไม่อยากให้คุณรู้ เพราะฉันกลัวว่า คุณจะทิ้งฉันไปอ่ะ
บิว ผมรักคุณนะ ผมไม่สนแล้วว่าอดีตคุณจะเป็นยังไงอ่ะ
คือ เมื่อหลายปีก่อนอ่ะ ฉันเคยเป็นโจรมาก่อน แต่ไม่ใช่ว่าฉันอยากทำนะ ที่ฉันทำไปอ่ะ ก็เพราะว่า ตอนนั้นน้องชายฉันป่วยหนักมาก และฉันก็ต้องหาเงินมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับน้อง แต่ไม่นานอ่ะเขาก็จากฉันไป ฉันก็เลยเลิกทำแบบนั้น แต่ว่ามันก็ไม่ทันอ่ะคุณ ตอนนี้ มีหมายจับฉันตามตัวฉันอยู่ แล้ว พ่อแม่ของคุณก็จำฉันได้ในวันแต่งงานของเราอ่ะ
บิว ผมเข้าใจนะว่าคุณทำไปเพื่ออะไรอ่ะ แต่ถึงยังไงต่อให้มีหมายจับคุณอ่ะ เราจะสู้ไปด้วยกันนะ ผมจะเป็นคนช่วยคุณเอง
ขอบคุณนะคะเบ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ผมรักคุณนะบิว
นี่มันอะไรกันเนี่ย และนี่เธอหลุดมาจากภูเขาไหนกันเนี่ย
คือว่าฉันจองโต๊ะทานอาหารไว้นะคะ
ที่นี่ไม่ต้อนรับคนอย่างเธอ ไปจากที่นี่ซะ
คือว่า
ลูกชายฉันเป็นเจ้าของที่นี่ ฉันไม่ต้อนรับคนอย่างเธอ ไปซะ
แต่ฉันจองโต๊ะไว้จริงๆนะคะ
ฉันบอกแล้วไง ว่าที่นี่ไม่มีที่สำหรับเธอ
ที่รัก คุณเป็นหรือเปล่าครับ นี่แม่ทำอะไรของแม่เนี่ย
ที่รักเลยเหรอ อย่าบอกนะ ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคู่หมั้นของลูกอ่ะ
ใช่ครับผู้หญิงคนนี้เนี่ย เป็นภรรยาของผมในอนาคต แล้วนี่ แม่ทำคู่หมั้นของผมแบบนี้ได้ไงครับ แม่อย่าบอกนะครับ ว่าแม่จำเขาไม่ได้อะ ผมก็เล่าเรื่องเขาให้แม่ฟังเป็นประจำนะครับ
แล้วได้ลูกกล้าดียังไง ไปเอาผู้หญิงต่างด้าวมาเป็นแฟนเนี่ย
ฉันไม่ไหวกับเรื่องแบบนี้จริงๆค่ะคุณ ฉันขอตัวนะคะ
เฮ้ยคุณ เดี๋ยวก่อนคุณ คุณ ฟังผมก่อนสิ
ฉันไม่คิดเลยนะคะ ว่าแม่ของคุณจะทำกับฉันแบบนี้
คุณอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรสิ คุณแม่ผมอ่ะ ก็แค่อาจจะสับสน ไม่มีอะไรหรอกครับ หรือแค่ อาจจะตื่นเต้นนิดหน่อย ที่ได้เจอคุณนะครับ คุณให้โอกาสผมเถอะนะครับ คุณทำเพื่อผมสักครั้งได้ไหม
ก็ได้ค่ะ ฉันจะยอมทำเพื่อคุณ
เราไปกันเถอะครับ แม่ แม่ฟังผมนะครับ ผมจะทำเรื่องนี้ให้กระจ่างที่สุด และนี่ คือคู่หมั้นของผม ที่ผมจะแต่งงานด้วยในอนาคต และเขาจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเรา ผมขอร้องเลยนะครับแม่ แม่อย่าแกล้งเขาเลย แม่ให้โอกาสคู่หมั้นของผมเถอะนะครับ
แต่เธอเป็นพวกต่างด้าวที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้านะลูก
แฟนผมไม่ใช่ต่างด้าวซะหน่อย เขามาจากต่างประเทศ แล้วบ้านของเขาอ่ะ ก็มีแต่ผู้คนน่ารัก มีพื้นที่สวยงามมากมาย แม่ครับ ผมไปอยู่ต่างประเทศมาตั้ง5 ปี ผมมีประสบการณ์ในการเลือกคู่รัก เชื่อใจผมนะครับแม่
ก็ได้เชื่อใจก็ได้เพราะลูกเป็นลูกของแม่ ส่วนเธออะ แม่ขอโทษด้วยก็แล้วกันที่พูดไม่ดีกับเธอ งั้นก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของเรานะ แต่ฉันจะทำทุกอย่างไม่เธอได้แต่งงานกับลูกชายของฉัน เธอนี่สวยมากๆเลยนะ
นี่แกเป็นใครอะ
สวัสดีครับที่รัก
นี่มันอะไรกันเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันอุตส่าห์ให้โอกาสเธอ แต่เธอทำไมมาทำแบบนี้
ผมอุตส่าห์ไว้ใจคุณนะ
สุดท้าย เธอก็คงจะชอบคนระดับเดียวกันละสิ ไม่เป็นไรนะลูก แม่อยู่กับลูกตรงนี้แล้ว
คุณทำผมแบบนี้ได้ยังไง เฮ้ย
อุ้ย อุ้ยคะอุ้ยคุณฟังฉันก่อนนะคะฉันอธิบายได้อุ้ย อุ้ย สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณจะมาเช็คเอาท์ใช่ไหมคะเห็นคุณดาบอกว่าจะไม่ให้คุณอยู่ที่นี่แล้ว
ใช่ค่ะ
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะพอดีว่าฉันเห็นว่าจะไม่มีงานแต่งเกิดขึ้นแล้วพอดีว่าฉันได้ยินมานะคะ
ใช่ค่ะ จะไม่มีงานแต่งเกิดขึ้นแล้ว ฉันก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉันเหมือนกัน
ฉันเข้าใจคุณนะคะ
ฉันพูดไปเนี่ยคุณก็คงไม่เข้าใจ แม่แฟนฉันนะคะอยู่ๆก็มาเจอฉันนอนอยู่กับผู้ชายคนอื่น ซึ่งฉันก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็มันเป็นแบบนี้ได้ยังไง
บางทีเนี่ยแม่ของแฟนอาจจะไม่ชอบแฟนของลูกก็ได้แต่ว่าจุดนี้เนี่ยฉันสามารถช่วยคุณได้นะคะ และตอนนี้ฉันก็มีไอเดียแล้วค่ะ นายนี่นายมานี่สิ ฉันขอพูดตรงๆเลยนะฉันรู้เรื่องทุกอย่างแล้วที่นายแกล้งเป็นชู้กับผู้หญิงคนนั้น นายจะออกไปจากที่นี่ดีๆหรือว่าจะให้ฉันไปฟ้องหัวหน้า หรือว่าเราจะเดินไปสารภาพความจริงกับหัวหน้าทั้งสองคนพร้อมๆกันดี
นี่คุณโบ คุณมีอะไรพูดกับผมหรือเปล่า
ใช่ค่ะฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณในสิ่งที่คุณกำลังเข้าใจผิดผู้หญิงคนนี้อยู่
ผู้ชายคนนี้อีกเหรอ ผมไม่มีอะไรพูดกับคุณหรอกนะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอลูก
ผู้ชายคนนี้มีความจริงจะบอกกับคุณค่ะ
ฉันไม่อยากฟังไปกันเถอะลูก
อุ้ยคะ คุณช่วยฟังฟ้าสักครั้งได้ไหมคะ ถือว่าเป็นคำขอสุดท้าย
คือว่าผู้หญิงคนนี้ครับเขาจ้างผม2,000ให้ไปนอนกับคุณฟ้าเพื่อทำให้ลูกเขาเข้าใจผิดคิดว่าคุณฟ้านอกใจเขา แต่ทีเนี้ยทั้งหมดที่ผมทำไปอ่ะก็เพื่อเงินเท่านั้นแหละครับ
เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ผมไม่เข้าใจ
อย่าไปฟังเรื่องโกหกลูก
คุณคะ ฉันเช็คกล้องวงจรปิดทั้งหมดแล้ว แล้วฉันก็เห็นว่าคุณเนี่ยยื่นเงินให้กับผู้ชายคนนี้จริงๆ แล้วซึ่งสิ่งที่ผู้ชายคนนี้พูดเนี่ยมันเป็นความจริงทั้งหมด และคุณก็ควรจะขอโทษผู้หญิงคนนี้นะคะ ในส่วนตัวของฉันไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะคะ
นี่แม่ ทำแบบนี้ได้ไงเนี่ย
ลูกต่างหากล่ะที่ทำกับแม่แบบนี้ได้ยังไงที่ไปเอาผู้หญิงคนนี้มาเป็นแฟน
ผมเป็นคนเลือก ผมจะเลือกคบใคร นี่มันชีวิตของผม และอีกอย่าง แม่ไม่ต้องมายุ่งกับงานแต่งของผมเลยนะ
ลูกจะเอาผู้หญิงคนนี้มาเป็นเมียจริงๆเหรอ
ก็จริงสิครับ แล้วผมจะไม่เปลี่ยนใจอะไรทั้งนั้น
ฉันไม่คิดเลยนะว่าแกจะโง่ได้ขนาดนี้ ที่ไปเอาผู้หญิงคนนี้มาเป็นเมีย
ผมขอโทษจริงๆนะครับ ที่ไม่เชื่อใจคุณนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถ้าเป็นฉันเนี่ย ฉันก็คงคิดแบบคุณ
ยกโทษให้ผมด้วยนะครับ แต่งงานกับผมนะครับ เรามาสร้างครอบครัวด้วยกัน ส่วนแม่ของผม ผมเชื่อว่า ความดีของคุณเนี่ย ชนะใจท่านได้แน่ ให้เวลาท่านหน่อยนะครับ